สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องมดแสนเจริญแทรกเตอร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้น้องมดมี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เข้ามาใหม่ค่ะ ก็เลยมาลงรีวิวให้ดูนะคะ คันนี้เพิ่งมาถึงร้านนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมดจะเก็บงานจะปรับสภาพให้สวยๆเลยนะคะ พอมีลูกค้าคนไหนสนใจ อุปกรณ์มีสองชิ้นนะคะ ผานด้านหน้ากับผานพวนค่ะ ผานพวนตาช้าง เผื่อมีลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ก็ สอบถามน้องมดได้นะคะ แอล ห้าสิบ เป็นเป็นตัวแรกค่ะ เป็นตัวแรกของ ห้าสิบ แรงนะคะ
ยังไง
ตัวนี้
มันมีอะไรเชื่อม
อุปกรณ์มีสองชิ้นนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนจากอยากได้ตัวปั่นด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าเพิ่มเงินเอานะคะ เครื่องดีเกียร์ดีเหมือนเดิมค่ะ แล้วน้องมดจะปรับสภาพให้ น้องมดจะทำสีล้อทำพวกเก็บเก็บงานสีให้แบบให้สวยๆเหมือน เหมือนทุกคันเลยนะคะ
เออมีการเปิดเรื่องแรง
ราคานะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจหรืออยากดูรูปเพิ่มเติม ก็โทรสอบถามน้องมดหรือแอดไลน์น้องมดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สอง ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างขับให้ดูนะคะ
เราอยู่นี่ดูเขา
อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ผานด้านหน้ากับผานหลังค่ะ ผานพวน ผานพวนเป็นผานหกนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีเหมือนเดิมนะคะน้องมดจะเก็บงานให้จะปรับสภาพให้ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ส่งฟรี สองร้อย กิโลเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้ามามาทดลองขับได้ที่อำเภอหนองได้ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
บางทีก็เราเราแต่ว่าเขาไม่เรียน ไม่ได้มาไม่เรียนเขาไม่เรียน ไม่เรียน
<laughs>
ไปดันไปดันลูกไปดันไปดันลูก ทางลูกทางไปไป เราเพื่อน
สามแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะคะ อุปกรณ์สองชิ้น มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจโทรสอบถามน้องมดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สอง จ้า น้องมดส่งฟรีให้ สองร้อย กิโลเหมือนเดิมค่ะ ถ้าลูกค้าอยากมาทดลองขับนะคะ มาได้เลยนะคะ จับพิกัดมาที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์รถจะอยู่ที่สาขาหลักนะคะกำลังเก็บงานอยู่นะคะ ขอมามาทดลองได้ที่สาขาหลักนะคะ มาทดลองขับได้ที่สาขาหลักนะแล้วมาดูเครื่องกันบ้างนะคะ เต็มเลย มาเปิด โอ้ย ไม่มีไอนะคะ น้ำไม่ดันเหมือนกันนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี ระบบทุกอย่างทำงานปกติเลยเดี๋ยวน้องมดจะเก็บงานสีให้นะคะ อุปกรณ์สองชิ้น มีเล่มพร้อมชุดโอน ราคา สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าคนไหนสนใจโทรสอบถามน้องมดได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สอง จ้า น้องมดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องมดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ